สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ กับเช้าวันเสาร์ที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เช้านี้คนเกษตร ก็จะพาเพื่อนๆที่กำลังปลูกทุเรียนนะครับ มารับชมรับฟังเกี่ยวกับการดูแลรักษาโคกทุเรียน ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับช่วงนี้ ก็เป็นการปลูกทุเรียนแบบยกโคก แล้วก็ใช้หญ้าคลุมที่โคกนะครับ ที่สวนก็จะไม่มีการ ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับที่โคกทุเรียนผมไม่เคยฉีดนะครับ ก็จะใช้หญ้าคลุมเอานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแล ทุเรียนที่เล็กหรือว่าทุเรียนที่กำลังโตนะครับ ก็จะดูแลประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาดูกันนะครับ เกี่ยวกับหญ้าที่เราจะต้องตัดหรือไม่ตัดนะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ชะนีนะครับ หลังจากที่ได้ขยายโคกให้ไปเมื่อ เมื่อนานแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิป อัปเดตด้วยนะครับ การดูแลรักษาโคกทุเรียนช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ฝนตก เมื่อวานก็ตกนะครับตกแรงเลยนะครับ ก็ไม่ได้ให้น้ำก็สบายไปนะครับ นี่ครับเรื่องหญ้านะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ ถ้าหญ้าประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นแดดมันส่องส่องถึงพื้นนะครับ หญ้ามันจะไม่หนา ถ้าขึ้นประมาณนี้ผมก็จะยังไม่ตัดนะครับยังไม่ตัดนี่ครับ มันจะมีต้นที่ยาวบ้างแล้วก็สั้นบ้าง ส่วนมากมันก็จะสั้นนะครับ แดดมันส่องถึงพื้น เมื่อวานฝนตก วันนี้แดดส่อง แบบนี้ดีมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับทุเรียนนะครับ ดูรากพรนะครับรากพรขึ้นใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆดูนะนี่นะครับ ส่วนเครื่องตัดหญ้าที่ผมเตรียมมานะครับ ผมก็จะไปตัดต้นที่มันยาวนะครับต้นที่มันยาว มันขึ้นสูงกว่านี้มันหนากว่านี้นะครับ ต้นนี้ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หน้านะครับถึงจะได้ตัดนะครับ อาทิตย์หน้าประมาณมันจะขึ้นขึ้นยาวกว่านี้ ก็จะตัดต้นที่มันยาวแล้วก็ตัดที่สวนด้วยนะครับตอนนี้ก็หญ้าก็รกนะครับหญ้ามันรกนะครับ นี่นะครับ ส่วนในเรื่องของปุ๋ยนะครับของปุ๋ย ผมก็จะใส่ตามรอบไปเลยนะครับ ก็จะไม่มีการรอนะครับไม่มีการรอ รอว่ายอดมันจะ ออกมาออกมาก่อนค่อยให้ ก็คือให้ไปเลยตามรอบ นะครับ ก็ทุกๆรอบยี่สิบวันนะครับไม่เกินยี่สิบวันนะครับ ก็ให้ไปเลยนะครับ ก็จะให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ซะมากกว่านะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับเดี๋ยวย้อนกลับมาอีกนิดนึงครับ ทุเรียนต้นนี้ก็ปลูกไว้เมื่อยี่สิบห้าสิงหาคมปีหกสี่นะครับ ก็อีกสองเดือน จะครบสองปีนะครับจะครบสองปี ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ ร้อยน่าจะร้อยเจ็ดสิบได้นะครับ ต้นพันธุ์ขนาดเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ผมก็ทำคลิปไว้อยู่นะครับคลิปเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนชะนีนะครับ ปลูกทุเรียนสายพันธุ์ชะนีนะครับ ส่วนหญ้าพวกนี้นะครับเพื่อนๆครับ หญ้าหญ้าตรงนี้มันจะเป็นหญ้าแห้วหมูนะครับอันนี้หญ้าแห้วหมูใหญ่นะครับ ถ้ามันขึ้นมา ดินชุ่มๆแบบนี้ก็ถอนนะครับถอนเลยนะครับโยกหน่อยหนึ่งนี่ครับถอนแบบนี้นะครับ พยายามถอนออกนะครับถอนออกไปเรื่อยๆนะครับถอนออกไป ส่วนข้างในก็จะเป็นหญ้าแห้วหมูน้อยนะครับ หญ้าแห้วหมูน้อยนี่มันจะ มันจะรากไม่ลึกนะครับรากมันจะไม่ลึก รากมันจะแผ่ไปกับพื้นนะครับ รากทุเรียนจะจะไปกับหญ้าแห้วหมูเนี่ยได้ดีมากนะครับ ถ้ามันหนาเกินไปเราก็ดึงออกนะครับ ดึงออกเป็นเป็นหย่อมเป็นหย่อมนะครับ ถ้ามันหนาเกินไปนะครับ ก็ให้แดดส่องอย่างที่ผมว่านะครับ ส่วนหญ้าแห้วหมูใหญ่นี่ก็ถอนเลยนะครับถอนออกถอนออกนะครับมีเวลาก็มาถอนนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็อาจจะมีแมลง แมลงปากกัดนะครับ พวกแมงจีนูนนะครับแมงจีนูน แล้วก็จะมี แมลงจำพวกแมลงค่อมทองด้วยนะครับ มันจะมานะครับ การพ่นยานะครับ ก็อาจจะมีพ่นบ้างนะครับ ถ้ามีแมงจีนูนนะครับ พวกแมงจีนูนเนี่ย ผมก็อาจจะใช้เกี่ยวกับผงไซเพอร์เมทรินนะครับ ผงไซเพอร์เมทริน บวกกับอาบานะครับอาบา ถ้ามันมานะครับ พ่นเลยนะครับ อัตราส่วนผสมก็ไม่ต้องไปเยอะนะครับ ไม่ต้องไปเยอะเกินนะครับ ผมจะไม่ใช้เยอะเกินนะครับ เหมือนกับเราไล่นะครับ เหมือนกับเราไล่มันไปนะครับ พ่นโดนตัวเนี่ยมันมันก็ มันก็หายนะครับมันก็หายมันก็หายไปเลยนะครับ อาบานะครับอาบาแมกตินมันก็เหมือนกับ สารเคลือบใบนะครับก็คือ น้ำยาเคลือบใบนะครับคล้ายๆกันเพราะว่ามันเหนียวนะครับมันเหนียว ผมจะไม่ใช้น้ำยาเคลือบใบนะครับ ผมจะไม่ใช้เลยผมจะใช้อาบาแทนนะครับ ก็ใช้อยู่สองตัวนะครับ ถ้า ถ้าเพื่อนๆที่ปลูกทุเรียนใหม่ อาจจะรู้สึกว่าทุเรียนเราเนี่ยอาจจะมีเชื้อรา ก็อาจจะผสม เมนโคเซปก็ได้นะครับ ก็อย่าผสมเยอะนะครับผสมในปริมาณที่อย่าเกินก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ มันไม่แน่นอนนะครับ อากาศ ถึงจะเข้าหน้าฝน แต่ก็เป็นฝนที่แบบลุ่มๆดอนๆนะครับ อาจจะตกวันนี้ก็เว้นไปสักห้าวันเจ็ดวันหรือว่าสองอาทิตย์เนี่ยก็ไม่ตกก็มีนะครับที่สวนนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าฝนก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่เมื่อวานตกมาแรงนะครับ นี่ครับ ในส่วนของ สารอินทรีย์นะครับ สารอินทรีย์ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ ที่ผมใช้เป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยก็พ่นได้นะครับสารอินทรีย์ซึ่งเป็น สารป้องกันแมลงนะครับ ก็จะใช้เป็นของ ที่ผมใช้กับปุ๋ยนั่นแหละครับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับก็เป็นตัวเดียวกันนะครับ ส่วนมากก็จะใช้ตัวนี้นะครับ พ่นพ่นให้ พ่นให้ทุกสัปดาห์ก็ได้นะครับ พ่นให้ทุกสัปดาห์ยิ่งดีนะครับเกี่ยวกับ ที่เป็นอินทรีย์นะครับ ไม่มีผลต่อพืชนะครับไม่มีผลต่อทุเรียนเลยนะครับ ไม่เหมือนกับเคมีนะครับ เคมีเราเราก็อาจจะพ่นสักหนึ่งเดือนครั้งหนึ่ง ก็ได้นะครับ ถ้ามีการระบาดนะครับเกี่ยวกับแมลงนะครับแมงจีนูนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปตัดหญ้านะครับหญ้าที่มันยาวแล้วก็ที่สวนด้วยนะครับ โคกไหนยาวผมก็จะตัดโคกไหนสั้นประมาณนี้ผมก็จะไม่ตัดนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็คนเกษตรมือใหม่ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ